สวัสดีครับผมวิทย์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเขียนจดหมายสำหรับผู้ที่จะสอบ Staatsdeutsch อาร์ ไอ จากหัวข้อนะครับก็มีการอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคำถามอยู่ประมาณ สาม หัวข้อด้วยกัน นะครับ จากตัวอย่างนะครับ Sie möchten am Wochenende einen Ausflug mit dem Auto machen, zusammen mit Ihrer Freundin Silvia. Schreiben Sie eine E-Mail an Silvia. ซึ่งแปลได้ว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะไปขับรถเล่นนะครับในวันหยุดกับเพื่อนสาวของคุณที่มีชื่อว่าซินเวียนะครับ แล้วก็บอกให้คุณเนี่ยเขียนอีเมลถึงซินเวียนั่นเอง โดยจะมีการกำหนดหัวข้อนะครับอีกประมาณ สาม หัวข้อนะครับ ตัวอย่างเช่น Wohin wollen Sie fahren นะครับ ซึ่งจะมีความหมายว่าพวกคุณเนี่ยจะขับรถไปที่ไหนกันนะครับ หรือ Was sollen Silvia mitbringen นะครับก็จะแปลว่าซินเวียเนี่ยจะต้องนำอะไรมาด้วยนะครับ สุดท้าย Wo wollen Sie sich treffen พวกคุณเนี่ยจะเจอกันที่ไหนนะครับ ครับ ต่อมานะครับ คุณครูก็จะเขียนว่า Schreiben Sie zu jedem Punkt ein bis zwei Sätze นะครับ ซึ่งจะมีความหมายว่าให้เราเนี่ยนะครับเขียน อีก หนึ่งถึงสอง ประโยคนะครับในแต่ละหัวข้อนั่นเอง ทีนี้เรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมายกันนะครับ ว่าเราจะขึ้นต้นหรือลงท้ายอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกสุดเนี่ยนะครับเราเห็นว่าอันนี้เนี่ยเป็นการเขียนอีเมลนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีคำว่า von นะครับ von ที่จะหมายถึงว่าจากนะครับหรือโดยนะครับ เราก็ใส่ชื่ออีเมลของเราลงไปนะครับ ซึ่งผมใช้วิทย์ก็จะเป็น vit at gmail dot com นะครับ ส่วน an จะหมายถึงนะครับถึงเขียนอีเมลถึงใครนะครับ ซึ่งเขาใส่ อีเมล address ของผู้ที่รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาพูดถึงตัวจดหมายกันบ้าง เราจะเห็นว่าซินเวียนะครับเป็นแฟนเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในการเขียนอีเมลถึงซินเวียนะครับ เราจะใช้ประโยคลักษณะที่เป็นกันเองได้นะครับ ตัวอย่างในการขึ้นต้นความเป็นกันเองก็จะมีตัวอย่างเช่น Hallo ก็ได้นะครับ ซึ่งใช้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ทีนี้ผมจากตัวอย่างนะครับ เห็นว่าซินเวียเป็นผู้หญิง ผมก็ใช้ Liebe ก็ได้นะครับ ซึ่งมีความหมายว่าถึงซินเวียนะครับ หลังจากใส่ชื่อไปแล้วนะครับ เราก็ใส่คอมมาลงไปนะครับ สำหรับการเขียนตัวจดหมายนะครับ แรกสุดเนี่ย นะครับ หลังคอมมาเราต้องขึ้นด้วยตัวเล็กเสมอนะครับ ตัวอย่างเช่น Ich bin frei an diesem Wochenende. Wir können ans Meer fahren. Hast du Lust? หมายถึงสัปดาห์สัปดาห์นี้ผมว่าง เราน่าจะไปทะเลด้วยกันเธออยากไปไหม ซึ่งจะมีความสัมพันธ์กับคำถามใน ส่วนแรกนะครับ ที่ถามว่า Wohin wollen Sie fahren นั่นเองนะครับ Wir treffen uns vor der Schule นะครับก็จะมีความหมายว่าเราเนี่ยจะเจอกันในโรงเรียนนะนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการตอบคำถามครับของคำถามที่ว่า Wo wollen Sie sich treffen นั่นเองนะครับ Ich hole dich am Sonntagmorgen um sieben Uhr mit dem Auto ab. ซึ่งก็จะมีความหมายว่านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปรับเธอเนี่ยในตอนเช้าวันอาทิตย์เวลา เจ็ดโมงโดยรถยนต์นะครับ ประโยคนี้นะครับก็จะมีไปผูกความสัมพันธ์กับประโยคที่บนสุดนะครับที่บอกว่า Am Wochenende einen Ausflug mit dem Auto machen นั่นเองนะครับ Du musst deinen Fotoapparat und etwas mitnehmen แปลได้ว่าเธอเนี่ยจะต้องเอากล้องถ่ายรูป แล้วก็เอาบางอย่างมาด้วยนะ ซึ่งจะไปตอบคำถามที่ว่าอันที่สองนะครับ Was sollen wir mitbringen นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราตอบคำถามครบทุกอย่างแล้วนะครับ เราอาจจะแต่งประโยคบางส่วนเพิ่มเข้าไปก็ได้เพื่อให้ดูสละสลวยมากขึ้นนะครับ เช่น Bitte ruf mich heute Abend an โอเค ซึ่งจะมีความหมายว่าเดี๋ยวโทรหาฉันเย็นนี้นะ ตกลงไหม Dein Freund Witt นะครับ ซึ่งก็มีความหมายว่าวิทแฟนของคุณนั่นเอง ครับอีกตัวอย่างนึงนะครับจะเป็นการเขียนอีเมลนะครับ ถึงบุคคลที่เราไม่รู้จักนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ จะบอกว่า Schreiben Sie eine E-Mail an das Hotel Kaiser Wilhelm in Hamburg นะครับ ก็จะมีความหมายว่าให้คุณเนี่ยนะครับเขียนอีเมลนะครับถึงโรงแรม Kaiser Wilhelm ที่เมืองฮัมบวร์กนะครับครับตามด้วยหัวข้อที่เขากำหนดให้เราอีกประมาณสามหัวข้อนะครับ ตัวอย่างเช่น Sie brauchen ein Doppelzimmer mit Halbpension นะครับ ก็จะมีความหมายว่าคุณเนี่ยต้องการห้องเตียงคู่นะครับพร้อมอาหารสองมื้อ Sie bleiben vier Nächte Ankunft von sechs Uhr dreißig Flughafen Fuhlsbüttel นะครับ ซึ่งมีความหมายว่าคุณเนี่ยจะค้างคืนที่โรงแรมเนี่ยเป็นเวลา สี่ คืนนะครับ โดยเครื่องของคุณเนี่ยจะมาถึงวันที่ ห้า เดือน หก ในเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ ที่สนามบินฟูบูเทนนั่นเอง Das Hotelauto soll Sie am Flughafen abholen นะครับ ก็จะมีความหมายว่ารถโรงแรมเนี่ยจะต้องมารับคุณที่สนามบิน ครับในการเขียนอีเมลลักษณะนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นการที่เราเนี่ยเขียนถึงโรงแรมนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่รู้จักเลยว่าบุคคลที่เราเขียนไปหาเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ดังนั้นรูปแบบการขึ้นจดหมายที่ดีที่สุดนะครับ น่าจะขึ้นไปได้ว่า Sehr geehrte Damen und Herren นะครับ ซึ่งก็จะมีความหมายประมาณว่าเรียนนะครับคุณนะครับใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เริ่มต้นเขียนจดหมายนะครับในหัวข้อที่เขากำหนดมาเลยครับ อย่างเช่น Ich möchte ein Doppelzimmer mit Halbpension für vier Nächte bestellen นะครับก็จะมีความหมายว่านะครับผมเนี่ยอยากได้ห้องเตียงคู่นะครับพร้อมอาหารสองมื้อนะครับสำหรับสี่คืนนั่นเอง Mein Flugzeug kommt am fünften Juni um sechzehn Uhr dreißig auf dem Flughafen Fürbuchten an นะครับ ก็จะมีความหมายว่าเครื่องบินของผมเนี่ยจะมาถึงวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกานั่นเองที่สนามบินนะครับ Können Sie mir bitte am Flughafen abholen? ก็จะมีความหมายว่านะครับคุณช่วยกรุณามารับผมที่สนามบินได้ไหมนะครับ นั่นหมายความว่าเขาต้องส่งรถมารับเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราต้องเขียนประโยคคำลงท้ายนะครับ เช่น mit freundlichen Grüßen นะครับ ซึ่งจะมีความหมายถึงด้วยความเคารพอย่างสูงนั่นเองนะครับ พร้อมทั้งลงชื่อและนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับ ครับจากตัวอย่างอีเมลทั้งสองแบบนะครับที่เอามาให้ดูในวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่จะไปสอบการเขียนนะครับสำหรับ Staatsdeutsch A ไอ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ